สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับตาต้องน้อย Channel จะมาเตะบอลในยุคโควิด-19 พร้อมกับแขกรับเชิญ จระเข้หางทอง ไอ้ <laughs> แทมแทม
มา
คลายเครียดครับ ไม่รู้จะทำอะไรยุคโควิด ไปไหนก็ไม่ได้ เตะบอลอยู่หน้าบ้านตัวเอง ระหว่างเมสซี่น้อยกับโรนัลโดปะทะกัน
คนยังดูไม่เชียร์
เกิดอะไรขึ้น คอยติดตามรับชมกัน ก่อนออกกำลังกายก็ต้องวอร์มร่างกายให้พร้อมก่อนเตะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของร่างกายเรา น้องๆ หนูๆ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างจระเข้หางทองกับตาต้องน้อย ตอนนี้จระเข้หางทองเริ่มวอร์มแล้ว วอร์มแบบบ้าๆ ติงตองติงตอง <laughs> รู้สึกว่าเขาจะไร้สาระมากเลย หาสาระไม่ค่อยมีเลย รู้สึกว่าจระเข้หางทองใส่เสื้อกลับด้านนะ ขำๆ คลายเครียดครับผม ในวันโควิดระบาด